สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแม่จีโน่อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จีโน่มาพร้อมกับ ขนมปังค่ะ ก็แยมค่ะ เรา กินเป็น อาหารเช้านะคะ แต่ว่าตอนที่ทำคลิปนี่นะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 โมง 11 โมงแล้วนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวด้วยนะคะ ทุกคนแม่จีโน่ชอบกินมะพร้าวอ่อนมาก กำลังแบบว่าหนึบๆเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้ อร่อยค่ะ วันนี้ที่มีมะพร้าวนะคะ เพราะว่า จะทำขนมค่ะ ขูดไว้แล้ว นะคะ มีใบเตยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนน้ำมะพร้าวเราก็ เอามาดื่มนะคะทุกคน คือ มะพร้าวนั่นก็ดีนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ เมื่อเช้านะคะ แม่จีโน่พาไป ชมนอกบ้าน ชมบรรยากาศนอกบ้านนะคะ มันจะมี กล้วยด่างด้วย แล้วก็มี อะไรอ่ะ มีแสงแดด มีสวนครัว คือเมื่อเช้าออกไปตากแดดนะคะ เพราะว่ามันหนาว อากาศที่นี่หนาวนะคะ ยังไม่หยุดหนาวค่ะ ตอนนี้ก็ สายมากแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีลมพัด มีอากาศเย็น หนาวนะคะ ทุกคน เย็นๆ ก็เลยมาทำคลิปนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็จะประมาณเที่ยงแล้ว ก็กินไปด้วยทำคลิปไปด้วยนะคะ แม่จีโน่นะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ใน1ปีนี้จะลงวันละ1คลิปนะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาตัวเอง ฝึกทักษะในการพูดคุยพูดหน้ากล้องนะคะ เป็นการ ฝึกทำอะไรที่มัน มีการพัฒนาในทุกวันนะคะ <coughs> วันนี้ก็อาจจะมีเรื่องมาเล่า หรือว่า บางวันก็อาจจะไม่มีนะคะ อย่างวันนี้ก็จะมา เล่าเรื่องการทำขนมนะคะ วันนี้แม่จีโน่ อยากกินขนมต้มนะคะ ทุกคน ก็เลยอยากจะทำขนมต้ม ไป สอยมะพร้าวมานะคะ แล้วก็เอามาทำขนมนะคะ ช่วงมีเวลาว่างแต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะทำเสร็จหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ถ้าน้องตื่นมาหรือว่า ต้องไปทำข้าวให้น้องนะคะ จะไม่ได้ทำนะคะ คือเราต้องพักไว้ก่อน วันหนึ่งถ้าเราอยากกินอะไรที่มันเป็นพิเศษแบบนี้นะคะ เราต้องปลีกเวลา แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ เราต้องรีบทำ เพราะว่าการทำขนมบางทีมันก็จะทำกวนไส้นะคะ แล้วก็มาปั้น ไส้ แล้วก็มาทำแป้งนะคะ แล้วก็ทำน้ำใบเตยนะคะ เพื่อที่จะผสมกับแป้งให้มันเป็นสีเขียวสวยงามนะคะ เพื่อนๆหลายคนคงจะเคยกินนะคะ ขนมต้มที่แบบว่าเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะ มาใส่กับ น้ำใบเตยนะคะ แล้วก็ ใส่ผสมไป ห่อกับไส้มะพร้าวที่ผัดใส่น้ำตาลนะคะ มันจะอร่อยมาก แล้วก็เอามาคลุกกับมะพร้าวที่เราขูดไว้แบบนี้นะคะ มะพร้าวอ่อน แต่ว่าตัวไส้มันนะคะ เราทำจากมะพร้าวที่มันเป็น มะพร้าวทึนทึกนะคะ คือมะพร้าวเขาไม่แก่มาก แต่ก็ไม่อ่อนนะคะ คือแบบ <coughs> เหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ คือแบบ ยังไม่ได้เป็นมะพร้าวแห้งนะคะ แม่จีโน่ก็อยากกินก็เลยจะลองทำดูนะคะ วันนี้ก็จะมา อัปเดตนะคะ ชีวิตวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบทำเดี๋ยวน้องจะตื่นมาแล้วเราจะไม่ได้ทำนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ มีอะไรมาอัปเดตอีกแม่จีโน่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือตอนนี้พยายามที่จะลงคลิปให้ได้ทุกวัน วันละ1คลิป ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แม่จีโน่ก็เห็นมีบางคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ยังไงก็ <coughs> ช่วยเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหนทางยังอีกยาวไกลค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ